บ้านพร้อมอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าทำเลต้นซอย วันนี้ฝนอยู่ที่หมู่บ้านลีลาค่ะ ถนนนิมิตรใหม่ซอยสามทับหนึ่งนะคะ เข้ามาเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ตัวบ้านเราตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ หลังนี้เราเปลี่ยนประตูเปลี่ยนหน้าต่างนะคะ เปลี่ยนพื้นฝ้าไฟให้หมดเลย ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถให้ด้วย ด้วยเนื้อที่ สิบเจ็ดจุดแปด ตารางวาค่ะ ทำให้กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วเป็นแบบสองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ด้านหลังเรายังมีเคาน์เตอร์ครัวสวยๆ เตาแก๊สและที่ดูดควันแถมไว้พร้อมนะคะ อ่า หลังนี้นะคะ ทั้งสวยแล้วก็ทำเลดีขนาดนี้นะคะ เรทการผ่อนคร่าวๆประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทเท่านั้นเอง ฐานเงินเดือนก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนะคะ สามารถกู้ร่วมได้ อายุการผ่อนได้ถึง สี่สิบ ปีเลย ท่านใดสนใจสามารถนัดชมบ้านลีลากับฝนได้ทุกวันค่ะ บ้านสวยทำเลต้นซอยเพียง สองร้อย เมตร เราตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่เลยนะคะ อีกครั้งนะคะ ทำเลของหลังนี้ถ้าเราออกซ้ายนะคะ เราจะไปเส้นนิมิตใหม่ ตัดออกไปทางของหทัยราษฎร์ได้ หรือตรงไปก็จะเป็นลำลูกกาค่ะ หรือถ้าเราออกไปยูเทิร์นนะคะ ออกขวา ก็ไปเจอไปรษณีย์มีนบุรีนะคะ โลตัสบิ๊กซีได้ อ่า แล้วก็ยังไปศูนย์ราชการอีกมากมายเลย แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีรถตู้นะคะ เข้าไปแถวอนุสาวรีย์นะคะ อีกมากมายเลย การเดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะหลังนี้ ใครไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ก็สามารถเดินเข้าโครงการได้เลย เพราะห่างจากปากซอยเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ฝนฝากบ้านสวยๆ หมู่บ้านลีลาไว้ด้วยค่ะ